สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริยากรคงชื่นค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีแสงฤทธิ์ค่ะ หนูเป็นตัวแทนของโรงเรียนอบจบ้านนาบอน วันนี้หนูสองคนจะพาทุกท่านชมการจัดการขยะในโรงเรียน ก่อนอื่นนะคะ โรงเรียนของหนูเป็นโรงเรียนต้นแบบพลเมืองสิ่งแวดล้อม และโรงเรียนของเรายังเป็นโรงเรียนปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันว่ากิจกรรมของนักเรียนมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ทุกเช้าเมื่อนักเรียนเดินเข้ามาในโรงเรียนนะคะ เด็กนักเรียนทุกคนจะถือถุงผ้ามากันทุกคนค่ะ ซึ่งในถุงผ้าของเด็กๆจะมีแก้วน้ำส่วนตัว ช้อนส่วนตัว อุปกรณ์ต่างๆส่วนตัวค่ะ เมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนจะลงมาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน เขตรับผิดชอบ ซึ่งแต่ละพื้นที่จะมีใบไม้ เด็กๆจะนำเข่งมาสองใบค่ะ ใบแรกจะใส่เฉพาะใบไม้ ใบที่สองจะใส่เฉพาะเศษกระดาษที่หลุดมาจากห้องเรียน เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว เด็กจะนำเข่งที่มีเฉพาะใบไม้ไปเทรวมกันที่จุดพักใบไม้ และอีกหนึ่งเข่ง เด็กจะนำเศษขยะไปทิ้งตามจุดทิ้งขยะของโรงเรียนค่ะ
ทุกเช้าครูเวรประจำวันจะพูดคุยในเรื่องการจัดการขยะ เมื่อเด็กๆเข้าห้องเรียน นักเรียนจะดื่มนมกล่อง เมื่อดื่มเสร็จจะพับกล่องนม รวบรวมในห้องเรียนเพื่อนำไปบริจาคให้กับโครงการหลังคาสีเขียวที่บิ๊กซีค่ะ และในห้องเรียนไม่ใช่มีเฉพาะกล่องนมนะคะ ที่เป็นขยะ โรงเรียนของหนูยังมีการจัดการขยะจากต้นทาง ซึ่งในห้องเรียนจะมีถังขยะหนึ่งถัง ซึ่งในถังจะใส่เฉพาะขี้ดินสอ และอีกหนึ่งลังกระดาษ ซึ่งในลังกระดาษจะใส่เฉพาะกระดาษที่ใช้สองหน้าแล้ว ซึ่งมีปริมาณที่น้อยมาก ทุกวันศุกร์หัวหน้าจะนำเศษกระดาษมารวบรวมที่จุดพักกระดาษ เพื่อนำไปขายต่อไปค่ะ และในช่วงเบรกของนักเรียนทางโรงเรียนก็มีขนมเบรกขายให้กับนักเรียน แต่ทางร้านค้าจะใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และที่สำคัญ นักเรียนโรงเรียนอบจบ้านนาบอนใช้แก้วน้ำส่วนตัว ดื่มน้ำจากตู้กดน้ำในโรงเรียนค่ะ
ต่อไปเราไปดูการจัดการขยะอินทรีย์กันค่ะ
การรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน จะต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหาร ไม่หก ไม่ดัง และไม่เหลือ เมื่อนักเรียนกินข้าวเสร็จนำเศษอาหารไปเคาะเศษอาหาร เพื่อเก็บจาน และจะมีแกนนำสิ่งแวดล้อม ทั้งแกนนำน้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมักชีวภาพ มาชั่งเศษอาหารที่เหลือ เพื่อจะนำมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ
เราจะนำเศษอาหารมาใส่ในถังขยะไม่มีวันเต็ม และนำเศษใบไม้มากบค่ะ การเติมวัตถุดิบลงไปในถังหมัก สามารถเติมได้ทุกวันจนกว่าถังจะเต็ม หากมีวัตถุดิบมากพอสามารถทำได้ในครั้งเดียว แต่ในการใส่วัตถุดิบแต่ละชิ้นไม่ควรหนาเกิน สิบ เซนติเมตร ระยะเวลาในการหมักจนกว่าจะเป็นปุ๋ยในเวลา แปด อาทิตย์หรือ สอง เดือน โดยสามารถตรวจสอบตามคุณสมบัติทั้งทั่วไปของปุ๋ยหมัก หนึ่ง ไม่มีกลิ่น ย่อยละเอียด สอง สีดำหรือสีน้ำตาล สาม อุณหภูมิของปุ๋ยเทียบเท่าอากาศปกติ สี่ วัดค่าความเป็นกรดด่างช่วงค่า พี เอช หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ค่ะ การทำน้ำหมักชีวภาพ เราจะทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือวันที่โรงอาหารมีเปลือกผลไม้ เช่น สับปะรด แตงโม ส้ม มาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ หนึ่ง ใส่เศษผลไม้ลงไปในถัง สอง นำกากน้ำตาล น้ำเปล่าบางส่วนมาผสมกัน สาม เทใส่ถังหมัก และเติมน้ำเปล่าที่เหลือคนอีกที สี่ ปิดถังหมักด้วยพลาสติกทึบ รัดยางให้แน่น อากาศภายนอกเข้าไปในถังไม่ได้ น้ำหมักที่เราจะใช้ในการหมักใช้เวลาเป็นหนึ่งเดือน สามารถทำได้ตลอดเลยค่ะ ผลสำเร็จที่ได้ เราจะได้ดินและปุ๋ยที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่สีเขียวของโรงเรียน และน้ำหมักเราจะนำมาราดท่อเพื่อดับกลิ่น และนำมาทำเป็นปุ๋ยกับพืชในโรงเรียนค่ะ
นอกจากโรงเรียนของหนูจะเป็นโรงเรียนปลอดขยะแล้ว ยังมีพื้นที่สีเขียว และยังมีเรื่องการลดใช้พลังงาน การใช้โซลาร์เซลล์โดยอาคาร Eco School ของเรานั่นเองค่ะ จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนอีกด้วยค่ะสำหรับการนำเสนอเส้นทางขยะของโรงเรียนอบจบ้านนาบอนขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ